เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาว Phatcharathida Nuankham วิทยาลัยการศึกษา สาขาภาษาไทย วันนี้จะมานำเสนอบทความวิชาการเรื่อง พลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในยุควัฒนธรรมสมัยนิยมค่ะ ภาษานับว่าเป็นเครื่องมือสำคัญอีกประการหนึ่งที่มนุษย์ใช้สื่อสาร ภาษาประกอบด้วยอารมณ์ ความรู้นึกของผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารและสังคม เพื่อสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ และภาษายังเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดวัฒนธรรมในด้านต่างๆ ทั้งยังเป็นเครื่องแสดงภูมิปัญญาของคนในแต่ละยุคสมัยค่ะ สำนวนสุภาษิตไทย ถือเป็นภูมิปัญญาในการใช้ภาษาไทยอีกหนึ่งรูปแบบ โดยไม่ได้มีความหมายตรงไปตรงมาตามตัวอักษรหรือแปลตามรากศัพท์ แต่เป็นถ้อยคำอย่างอื่น เช่น เป็นเชิงชั้น ชวนให้คิด สละสลวย และสะกิดเตือนใจให้มีความคิดรอบคอบค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสำนวนสุภาษิตไทยในสมัยปัจจุบัน ในสมัยปัจจุบันมีหลายสำนวนที่ถูกดัดแปลงไปจากสำนวนเดิมค่ะ ทั้งในด้านรูปแบบและความหมาย เช่นคำว่า รักวัวให้ผูก รักลูกให้กอด จากรักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี เป็นรักวัวให้ผูก รักลูกให้กอด เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดค่านิยมใหม่ที่จะช่วยเติมเต็มความอบอุ่นในครอบครัวมากขึ้นค่ะ ด้านบริโภคนิยม คำว่าเอาหูไปนา เอาตาไปไร่ เปลี่ยนเป็นเอาหูไปนา เอาตาไปพารากอนค่ะ ให้ความสำคัญกับเรื่องเงินทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวย หรือวัตถุสินค้าที่อยู่ในกระแสนิยม สื่อถึงความทันสมัยค่ะ ด้านเพศวิถีทางเลือก คารมเป็นต่อ รูปหล่อเป็นรอง เปลี่ยนเป็นคารมเป็นต่อ รูปหล่อเป็นเกย์ ซึ่งเพศวิถีมีการเปิดเสรีมากขึ้นจากการสำรวจ ประชาชนส่วนใหญ่ยอมรับได้เพราะเพศที่สามไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครค่ะ ด้านการบูชาความงาม คนจะงาม งามน้ำใจใช่ใบหน้า เปลี่ยนเป็นคนจะงาม งามบิ๊กอายใช่ใบหน้า ซึ่งปัจจุบันมีเทคนิคการแพทย์หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เข้ามาช่วยทำให้คนสวยขึ้นดูทันสมัยขึ้นค่ะ ด้านการคลั่งไคล้วัฒนธรรมต่างชาติ คำว่าเสียทองท่วมหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร เปลี่ยนเป็นมีทองท่วมหัวไม่เท่ามีผัวเป็นจีวรค่ะ ในยุคปัจจุบันได้ก้าวเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ทำให้เกิดการเชื่อมต่อของวัฒนธรรมโลกในหลากหลายมิติค่ะ โดยผู้ที่มีวัฒนธรรมแข็งแกร่งก็จะส่งผ่านวัฒนธรรมนั้นเข้ามาสู่วัฒนธรรมกระแสหลักค่ะ ด้านการใช้เทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ เปลี่ยนเป็น มือไม่พิมพ์เอาเมาส์ลากก๊อป เทคโนโลยีใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้มีผู้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ สรุป พลวัตของสำนวนสุภาษิตไทย มีการปรับประยุกต์สำนวนสุภาษิตไทยให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมสมัยนิยม จึงสะท้อนให้เห็นว่าคนร่วมสมัยในสื่อออนไลน์มีความเข้าใจเรื่องภาษาเป็นอย่างดีที่สามารถปรับเปลี่ยนประยุกต์ให้เข้ากับกระแสโลกาภิวัตน์ได้อย่างน่าสนใจ และถือว่าเป็นการผสมผสานสิ่งเก่าให้เข้ากับสิ่งใหม่ได้อย่างสร้างสรรค์ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ